และนี่นะคะก็คือเจ้าตัว deerma ที่เราพูดถึงนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น VC 25 นะคะ แรงดันไฟอยู่ที่ 14.4 นะคะ แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่ 150 วัตต์นะคะ ส่วนความจุแบตเตอรี่ก็คืออยู่ที่ 2,200 เลย ก็คือถือว่าเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นสำหรับใช้ในห้องอย่างเงี้ยถือว่าเยอะเลยจุเลยนะคะ ส่วนถังจุของมันนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 0.7 ลิตร ก็คือกำลังดีอะค่ะ ไม่มากไม่น้อย แล้วก็เรื่องความทนนะคะก็คือ แน่นอนว่าทนมาก วัสดุก็คือใช้วัสดุที่ดีเลยค่ะ และต่อมานะคะก็คือเรื่องการใช้งานสามารถใช้งานได้ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครั้งหนึ่งแบบยาวๆไม่ปิดเลย แล้วก็ถ้าเกิดแบตหมดอ่ะเราก็ชาร์จแบตประมาณ 3 ชั่วโมงก็คือเต็มแล้ว ก็คือว่าถือว่ากำลังดี ในการใช้งานแบบว่าคนเดียวเนาะอยู่ห้องอะไรเงี้ยครึ่งชั่วโมงก็คือนานมากเลยนะไม่มีใครดูดฝุ่นคนเดียวครึ่งชั่วโมงแน่นอนก็คือสามารถใช้ได้หลายครั้งเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เรื่องน้ำหนักก็คือ 2.5 กิโลกรัมคือมันเบามากๆอยู่แล้วทุกคนใครๆก็ยกได้อะแบบผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอยู่ห้องจะเอาไปดูดฝ้าดูดอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูดได้ทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้หนักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยมันสามารถถอดออกได้แล้วทำให้มันเป็นเครื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เปลี่ยนหัวเอานะคะ และนี่นะคะก็คือ2หัวที่เขาให้มาจะมี2ตัวเลยไอตัวเนี้ยเราสามารถไปดูดคีย์บอร์ดอะแบบว่าคีย์บอร์ดแล้วก็ดูดฝุ่นที่เตียงโซฟาหรือว่าบนรถอันนี้สามารถเอาไปดูดได้เลยนะ เนี่ยคือมันแบบว่ามันเป็นเม็ดแบบแปรงๆอย่างเงี้ยทุกคนและอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ก็คือมันเป็นที่ติดมากับอันไอตัวนี้เลยนะก็คือดูดพื้นดูดผนังดูดอะไรเงี้ยคือมันดูดได้ทุกคนผนังอะแบบว่าดูดหยักใยอะไรเงี้ยเราก็คือตัวเนี้ยมันไม่ได้หนักไงเราสามารถดูดได้แล้วเขาก็ให้มา2ตัวอย่างนี้ ก็คือดีมากเลยนะคะ และส่วนเจ้าตัวนี้นะคะก็คือสายชาร์จที่เขาให้มานะคะก็คือไม่สั้นไม่ยาวนะคะกำลังดีเราก็จะมา ชาร์จให้ดูกันนะคะ แล้วต่อมาเป็นขั้นตอนการถอดเจ้าตัวนี้นะคะที่เก็บฝุ่นไว้ข้างในนะคะออกมา ทิ้งนะคะก็คือง่ายมากเราก็กดตัวนี้ค่ะ แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ นะคะ อย่างแรกเราก็เสียบปลั๊กไปใช่ไหมคะส่วนไอ้ตัวหัวด้านนี้นะคะมันก็ต้องมาชาร์จกับแท่นด้านนี้แล้วเราก็แค่ นี่ค่ะมันเป็นแม่เหล็กแล้วมันก็จะดูดพอมันดูดกันปุ๊บนี่ค่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้อันนี้ก็คือชาร์จอยู่นะคะ มันเป็นแม่เหล็กนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือขนาดของเจ้าเครื่อง deerma ตัวนี้นะคะ และเราก็จะมาดูดให้ดูกันนะคะและวิธีการดูดก็คือง่ายมากนะคะก็คือกดเจ้าตัวนี้มันจะมีที่กดนะคะมี off กับ on นะคะเราก็ดันขึ้นมา และตรงนี้นะคะก็คือพลังการดูดของตัว deerma ตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือแบบว่า เป็นการดูดที่น้อยกว่าแต่อันนี้ก็คือแรงดูดที่เยอะกว่านะคะก็จะมีให้เลือก2ตัวเลย แล้วเวลาการวางนะคะก็คือเราแค่แบบว่าเอาไปพิงกำแพงก็คือวางได้แล้วคือไม่เปลืองพื้นที่ของห้องเลยเพราะว่ามันสามารถยึดกับกำแพงได้นะคะมันจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ คือวางไปก็คือมันจะไม่กลิ้งไม่ตกอะไรนะคะมันก็จะ วางง่าย ไม่เปลืองพื้นที่ห้อง ก็คือเหมาะสำหรับการที่เอาไปใช้ในคอนโดในหอมากๆเลยนะคะ แล้วเจ้า deerma ตัวนี้นะคะ รุ่น VC 25นะคะ ก็ราคาไม่แพงเลยตอนที่เราซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ คือซื้อใน Shopee ค่ะ แล้วมันก็จะมีโค้ดลดต่างๆนะคะ ทุกคนก็ลองไปติดตามดู ก็คือพอมีโค้ดลดใน Shopee แล้วก็คือราคาไม่แพงเลย จับต้องได้มากเลยนะคะ ถือว่ากำลังดีเลยสำหรับเอามาใช้ที่ห้องอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แพงมาก แล้วก็ยังดีมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าคุณภาพของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือดีเทียบเท่ากับตัวแพงๆได้เลยนะคะ เพราะว่าแรงดูดของมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตรงที่เก็บนะคะ ค่อนข้างมีความจุอยู่กำลังดีค่ะ ทุกอย่างก็ถือว่าโดยรวมก็คือดีนะคะ และเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะ ที่พัฒนามาจากเครื่องดูดฝุ่นธรรมดานะคะ ก็คือพัฒนามาเพื่อความสะดวกสบายของคนในยุคปัจจุบันนะคะ จะได้ตอบโจทย์คนในยุคปัจจุบันมากขึ้น เพราะว่าเราก็ต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าสะดวกสบายกว่าเดิมตรงที่เราอะไม่ต้องเสียบปลั๊กแล้วก็เดินไปทั่วบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเปลี่ยนปลั๊กไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือสบายตรงที่เหมือนเราแค่ชาร์จแบตนะคะ และเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะ ก็คือจะสะดวกสบายกว่าตรงที่เวลาเราจะทำความสะอาดที่บนรถอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถนำตัวเนี้ยไปดูดบนรถได้เลย เราไม่ต้องแบบว่าเชื่อมปลั๊กอะไรไปต่อใกล้ๆ เพื่อแบบว่าเราจะดูดฝุ่นบนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันยังทำความสะอาดได้สะอาดด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีหัวแปรงที่สามารถเข้าไปดูดในซอกเล็กๆได้ด้วยค่ะ